เอาละนะครับส่งงานแก้อันนี้เป็นเรือของลูกค้าส่งมานะครับปัญหาของคุณลูกค้าบอกว่าพี่วิ่งแล้วขึ้นน้ำช้านะครับคือวิ่งไปแล้วประมาณ 30-40 เมตรถึงจะขึ้นน้ำอันนี้ก็แก้ไขเรื่อง หางไปให้นะครับ แล้วก็ถ่วงแบตมาข้างหลังนิดนึงนะครับ เป็นเรือไซส์มินินะครับมอเตอร์ของคุณลูกค้านะจะเป็น inliner นะครับ 4,500 kV แบตที่ใช้ทดสอบก็จะเป็น2เซลล์ นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่า receive นะครับอันนี้เป็นของทางร้านนะเดี๋ยวผมต่อแบตเตอรี่แป๊บ เอาละอันนี้ต่อแล้วนะครับมาเช็คซ้ายขวานะครับซ้ายขวาทำงานนะโอเคเร่งนะครับ โอ้โห 2S นี่มันแรงนะเดี๋ยวลองกันดีกว่า ลองดูได้อาการหายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เบาไป เห็นไหมครับ เรือนะครับก็วิ่งอาการดีขึ้นนะครับนี่ ดูออกตัวนะ2เซลล์วิ่งขนาดนี้ที่ไม่ธรรมดานะเนี่ยลำนี้ ใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวออกตัวให้ดูนะครับ นี่นะครับขึ้นน้ำเร็วขึ้นนะครับ ต้นดีแน่นอน โอเคนะผ่านนะอย่างเงี้ย อีกรอบหนึ่งพอแล้วนะครับ พอแล้ว เข้าฝั่งมา เอาละ ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ยังเปียกอยู่เลย แม่อุณหภูมิมอเตอร์ไม่มีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เยอะนะครับก็ร้อนนิดๆนะครับ นี่ใช้ได้อยู่นะ โอเคนะผมว่าแค่นี้น่าจะโอเคแล้วล่ะ